หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิศรุตครับ อีก take retake สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิศรุตครับ จาก FM Family ครับ เจ้าเก่ารายเดิม วันนี้มาเสนอเจ้าตัวเลนส์ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ของค่าย Sony กันครับ วิดีโอนี้ที่ผมกำลังอัดอยู่นี้นะครับ เป็นวิดีโอจากเลนส์ เอ พี เอส ซี สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ของค่าย Sony นะครับ ซึ่งใช้กล้อง Sony เอ หกพันห้าร้อย ในการถ่ายทำวิดีโอคลิปในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นยังไงบ้าง แปลกตาไปไหม ด้านหลังละลายพอไหม สำหรับคนที่สนใจจะนำเจ้าเลนส์ตัว Sony เอ พี เอส ซี สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ไปทำรีวิวสินค้าหรือว่าไปอัดวิดีโอละลายพอไหมครับ แต่ถอยไปไกลหน่อยนะ แต่ มิติภาพกับสีเนื้อผิวก็ลองดูแล้วกันว่าชอบไม่ชอบนะครับ แต่ผมแน่นอนครับ ละลายหลังมีมิติกับคนข้างหน้า ซึ่งเหมาะกับหน้าตาของคนรีวิว มันก็จึง เริ่มเยอะละ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้มันมีอะไรดีบ้างนะครับ คลิปวิดีโอนี้มาดูกันเลยสไตล์ FM Family ครับผม เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย ก็อันดับแรกครับ ผมจะให้ดูในส่วนของการอัดวิดีโอก่อนสำหรับเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ตอนนี้ เอ หกพันห้าร้อย มันตอบสนองการจับหน้าตาคนได้ดีมากนะครับ ซึ่งมันจะต่างจากอีกค่ายหนึ่งเลย มันจะจับวืดวืดวาดวืดวาดวืดวาด สังเกตดูนะครับ หรือว่าลองไปดูรีวิวจาก คนอื่นที่ใช้อีกค่ายหนึ่ง ลองดูครับว่าเวลาจับหน้าของ คนรีวิวแล้วเนี่ย มันจะมีอาการวืดวาดไหม แต่สำหรับ Sony เอ หกพันห้าร้อย ไม่มีอาการนั้นเลยครับ จับหนึบหนึบหมอบหมอบเลยนะ ผมจะทำให้ดู อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าผม รีวิวสินค้าให้หน้ากล้อง ตัวนี้ดู ถ่านครับถ่าน ถ่านตาอะไรไม่รู้ แต่แม่งโคตรทนเลยครับ ถ่านตาโลตัส ไม่ต้องไปซื้อยี่ห้ออื่นครับ เวลาซื้อใช้ให้ซื้อตาโลตัส พอแม่งทนกว่ายี่ห้ออื่น ใช้ตาโลตัส พอแม่งทนกว่ายี่ห้ออื่น อันนี้เรื่องจริงครับ ผมใช้อยู่นะ เจ้าตัว ถ่านตาโลตัส แต่ถ้าสมมติว่าผมรีวิวเจ้าตัวสินค้าตัวนี้แล้ว เจ้าตัวนี้แล้วนะครับ และคราวนี้เนี่ย ผมไม่เอาเจ้าตัวสินค้าตัวนี้บังหน้าผม แหวกไปทาง ซ้าย แล้วก็ให้ทำให้เห็นหน้าผม จ๊ะเอ๋ จะเอะ เป็นยังไง ถ้าพูดว่าเอามาตัดหน้า โอ้โห ถ้าพูดว่าเอาไปทางขวาแล้วผมเลื่อนค่อยๆเลื่อนหัวมันมาเอง เป็นยังไง เป็นยังไง แล้วก็บัง บัง อ่ะ ยกตัวอย่างอีกทีนะครับ ผมเอาวางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ เคลื่อนซ้ายครับ ให้เห็นหน้าตาของผม เลื่อนไปทางขวาครับ เลื่อนไปทางขวาครับ ตูดจอไหมเนี่ย อ่ะ แฮะแฮะ เลื่อนเองก็ได้ เป็นไงครับ ถ้าสมมติผมเข้าไปเอาหน้าผมเข้าไปใกล้ๆ ให้เห็นใบหน้าอัน เกลี้ยงเกลา ช่างเป็น ช่างเป็นอะไรที่น่ากลัวยิ่งนัก แน่เป็นไง มันก็โฟกัสและถอยแล้วครับ ถอยแล้วครับ ถอยแล้วครับ นี่หลุดมาแล้ว หลุดกล้องมาแล้ว หลุดไมค์มาแล้ว ถอย ถอยหน่อย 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 ถอย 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 ถอยใกล้ไป เอาเป็นว่ามันก็จับระดับได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าผมใช้มือ ใช้มือนะครับ ใช้มือเนี่ย ปุ๊บ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ตัวสินค้า แล้วก็ปล่อย แล้วก็ตัวสินค้า แล้วก็ปล่อย ตัวสินค้า ปล่อย ตัวสินค้า ปล่อย ตัวสินค้า ตามนั้นแหละท่านผู้ชม แม่งโคตรจับที่น่าหนึบหนับมาก ไม่หนีไปไหน ไม่ห่างหายไปไหนเลย มันทำให้ การรีวิวสินค้าและจับใบหน้าไม่วืดวาดวืดวาดนะครับ แน่นอนผมแนะนำเลยครับ เลนส์ เอ พี เอส ซี สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ของค่าย Sony นั้น จับได้หนึบมาก โดยเฉพาะมาประกอบกับกล้องที่โฟกัสและจับ ภาพวิดีโอได้หนึบ อย่างเช่น เอ หกพันห้าร้อย ทำให้คุณรีวิวสินค้านั้น โอ้ พระเจ้า เอ๊ะ ทำไมผมโฆษณามากเกินไปปะเนี่ย Sony จ่ายอะไรผมวะเนี่ย ไม่มีครับ แต่เราจะรีวิวด้วย ความชอบนะครับ อยากจะให้ทุกคนได้ดูครับว่า ผมรีวิวแล้วเป็นไงบ้าง เจ้าเลนส์ตัวนี้เป็นไงบ้างนะครับ ในกล่องนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็อัดวิดีโอเป็นไงบ้าง แล้วก็ ถ่ายรูปเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละเรียบร้อยในส่วนของการ อัดรีวิวหน้ากล้องนะครับ โอ้ย อัดไปอัดมาผมก็กระเซาะกระเซิงกันไปนะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าภายในกล่องนี้มีอะไรบ้าง มามามา มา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  มาแกะกันเลยดีกว่า เจ้ากล่อง เอ พี เอส ซี อี สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด กัน เดี๋ยวผมจะถอดแล้วก็มารีวิวกับเลนส์ตัวนี้กันแล้วกันนะ มา เอาละครับ ก็มาดูกันต่อครับ รีวิวเจ้าตัวเลนส์ เอ พี เอส ซี สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ของค่าย Sony นะครับ ทำไมผมต้องติดเป็น เอ พี เอส ซี ด้วยล่ะ ถ้าใครสนใจก็ เอ พี เอส ซี มือหมุนครับ ผมมีขายนะครับ ทางด้านขวาผมรีวิวไว้นะครับ ก็เสนอขายเป็นธรรมดาครับ ถ้าใครจะสนใจก็รบกวนอุดหนุนผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็มีคลิปวิดีโอดีๆสำหรับทุกท่านให้ดูต่อไปนะครับ เอาละเอาละเอาละจะเสนอขายมากเกินไปแล้วนะครับ ก็มาดูกันเหมือนเดิมครับ Small Rig ก็มีขายเหมือนกันครับ ขวามือครับ ขวามือรีวิวไว้แล้วครับ กับเจ้าตัว Small Rig ใส่เข้ากับตัว Sony เอ หกพันห้าร้อย มีขายอีกเช่นเคยครับ ขวามือครับ ขวามือ อ่ะ ไม่พ้นขายสักทีเดียวเมื่อไหร่ก็จะไปได้ครับ เอาละเอาละเอาละเริ่มขายอย่างจริงจัง เอ้ย เริ่มรีวิวอย่างจริงจังกันสักทีนะครับ อ่ะ นี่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  อันนี้ก็เป็นในส่วนของฮูดมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า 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 ตัวเลนส์แล้วกันนะ อ่ะ กล่องเลยไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยแกะดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับกล่องนะครับ ภายในมัน อ่ะ นี่ครับ ถ้าสมมติว่าฝาจะเป็นฝาของ Sony นะครับ ซึ่งด้านหลังมันก็จะประกอบไปด้วย สี่สิบเก้า มิลลิเมตร นะครับ แล้วก็มี โอ้ ตาประทับ Sony ด้วย กลัวว่าจะไม่กลัวจะไม่รู้ว่าเป็นของยี่ห้อ Sony นะครับ ก็เลยแต้มมาด้วยนะ Sony เต็มเต็มตาเต็มเต็มใจนะครับ แล้วด้านบนก็คือ สี่สิบเก้า มิลลิเมตร ส่วนตรงนี้ก็สลักไปด้วยเป็น เป็นเคลือบไปนะครับ ไม่มีนูนขึ้นมานะ เป็น Sony นะครับ แล้วก็เวลาหนีบก็หนีบแบบนี้นะครับ แล้วก็หนีบใส่ลงไปแบบ ฝาผ่านไปครับ ถัดมาเจ้าตัวกลีบนะครับ กลีบรูรับแสงนะครับ กลีบรูรับแสงจะเป็นแบบนี้ เวลาเราปิด เวลาเราปิดเครื่องเนี่ย กลีบมันจะหุบปิดให้เป็น F ที่แคบที่สุดนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ใบนะครับ กี่ใบ เจ็ด ใบเบสนะครับ เจ็ด ใบเบส หน้าเลนส์จะเป็น สี่สิบเก้า นะครับ สามารถใส่ฟิลเตอร์ สี่สิบเก้า ได้อย่างสบายๆนะครับ ระยะที่ใกล้ที่สุดอาจจะเป็น ศูนย์จุดสาม เมตรนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าแปด นี่ก็ไม่รู้อะไร ผมก็ไม่รู้ รู้แค่นี้ รู้อะไรก็บอกแค่นั้นนะครับ เป็น โอ เอส เอส ด้วย กันสั่น กันสั่นด้วยนะ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด อืม เวลาเปิดนะครับ ตอนนี้ผมปิดอยู่ ถ้าเปิดมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะเงียบครับ เฮ้ย ปิดสิ เฮ้ย อ๋อ ให้สิทธิ์ก่อน อ้าว เอาใหม่ ปิดใหม่ ปิดนะครับ อุ้ย เปิดนะ ว้าว นะ อีกทีนะ ปิด ว้าบ เห็นไหมเบสไหมเปิด ว้าบ นะครับ ก็จะเปิดปิดเปิดปิดได้เองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ operate ก็ไปดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะว่า operate กันยังไงนะ อันนี้ด้านเลนส์ด้านด้านเลนส์ความยาวเลนส์เนี่ยไม่สูงจากตัวกล้องเท่าไหร่นะครับ ซึ่งความสูงมันเนี่ยมันก็เท่ากับจับถนัดมือเหมือนกันนะ ซึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เวลาเราเอาไปถ่ายเงี้ยมันก็ เบเบนะ ดีงามเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านกลีบบัวของมันนะครับ hood ของมันจะเป็นกลีบเหมือนกับทรงกลีบบัวนะฮะ ทรงกลีบบัวแบบนี้นะนี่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 นะ ด้านหลังก็จะเป็น เอ แอล ซี ขีด เอส เอช หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ น่าจะเป็นรหัสโดยย่อของเจ้ารุ่นกลีบบัวใบนี้นะครับ กลีบบัว เราเวลาเราใส่นะครับก็ โชเด โอ้นี่นี่นี่เวลาเราใส่เนี่ยมันจะมีมันจะมีเส้นบอกให้นะโอ้ของ Sony นี่ดีเนี่ยมันจะมีเส้นแล้วตรงนี้ก็จะมีเส้นเหมือนกัน เห็นไหมนี่มันจะมีเส้นเหมือนกันเส้นเส้นนะครับ เส้นก็ต้องเจอกับเส้นครับ เด็กเส้นก็ต้องเจอเด็กเส้นครับมันจะได้ มันจะได้สูสีกันนะครับเนี่ยเส้นกับเส้นนะครับประกบติดกันแล้วก็บิด ซ้ายเข้าไป มันก็จะดัง feeling มันจะดัง หน่อยๆนะก็ไม่ได้ไม่ได้เพราะพริ้งอะไรมากก็แน่นดี แน่นดีใช้ได้นะครับวัสดุอุปกรณ์โอเคใช้งานได้ดีนะครับ หมุนตรงนี้ slope ได้ดีนะครับคลืดคลาดคลืดคลาดได้ดีนะฮะไม่มีเสียงอะไรนะครับเวลาเราหมุนนะ ตัวนี้ไม่มีปรับเป็น manual auto นะครับไม่มีเลยก็จะต้องไปปรับในตัว กล้องอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นแบบ manual หรือจะเป็นแบบ auto นะ อ่าโอเค ถัดมา ถ้าสมมติเวลาเราจะถอดเลนส์ออกมานะครับ เราก็ถอดเลนส์ออกมาเลย ถอดเลนส์เพื่อที่จะ รีวิวใส่กลับเข้าไปใน กล้องนะครับใส่เข้าไปในใส่กลับเข้าไปในกล่องนะฮะ ที่ที่อื่นชาวบ้านก็จะถอดกล่องออกมาใส่กล้องแต่ผมถอดกล้องเอาไปใส่กล่อง ก็ถอดใส่ๆกันไปครับไม่มีใครว่าอะไรเราก็รีวิวไปตามภาษาของเรา นะจ๊ะเอาละ ไปนะครับ ปิดเจ้าตัว หน้าหน้ากล้องไปถัดมาข้างใน ด้านล่างนะมันก็สีเขียวเนี่ยเคลือบด้วยสีเขียวนะครับสีเขียวก็จิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยดีครับผัก ด้านในมันจะไม่เป็นวงกลมนะมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยม ผมชอบแบบวงกลมมากกว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเล่นนิกอนเนาะนิกอนเนี่ยมันจะกลมหมดเลย ด้านล่างไม่มีอะไรมากประกอบได้ดีนะครับด้านตรงตูดก็จะเป็นเหล็ก สีเงินนะครับเงางาม ขึ้นเงาเชียวละ ฝาปิดตูดของแท้ดี แน่นดีนะครับ Sony ทำอะไรมันแน่นๆนะถ้าแม้กระทั่งเลนส์ตูดเลนส์ hood ฝาปิดแน่นหมดทุกอย่าง ผมสังเกตดูนะ Sony เนี่ยปุ่มแม้กระทั่งปุ่มปิดเปิด การจับถืออะไรมันดูแน่น มันดูฟิตปั๋งไปหมดเลย มันก็เป็นข้อดีนะครับ แต่บางทีมันก็อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้ แต่สำหรับผม ผมถือว่ามันเป็นข้อดีนะ มันหนักและแน่นดี ดูมันแข็ง ดูมันแข็งแรงนะครับ ดูมันแข็งแรงได้ อ่ะ มาดูกล่องกัน คราวนี้กล่องนะครับ เอ่อ ก็ทั่วๆไปนะครับ อันนี้สำคัญ S E L สามห้า F หนึ่ง F หนึ่งแปด นะครับ เวลาเราไป search ดูพวกเฟิร์มแวร์ เฟิร์มแวร์ผมยังไม่เคยเห็น ผมลองไปดูในเว็บของ Sony แล้วเนี่ย ไม่มีเฟิร์มแวร์เลยนะ ก็ไม่เห็นออกเฟิร์มแวร์ใหม่ๆมาเลยเนาะ ก็ออกมาน่าจะนานแล้วนะ แต่ก็ไม่เห็นมีเฟิร์มแวร์ออกมานะครับ ก็คงจะดีแล้วนะครับ เคลมไว้อย่างนั้น แต่ก็ test ก็โอเคนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ เปิดออกมากล่องกระดาษทั่วไปครับ เปิดออกมาอีกทีนึงก็มีแค่เนี้ย เห็นมีอะไรเยอะเลย ไม่มีฟองพลาสติก ไม่มีอะไร นี่นู่นนี่นั่นก็ไม่มีอะไรเลย มีแค่ถุงพลาสติก bubble แล้วก็คู่มือ คู่มือเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย อ่านก็อ่านไม่ได้ครบนะ ก็ภาษาอะไรอ่ะ ภาษา อ่ะ ก็ดูกันเองแล้วกันนะ ดูกันเองแล้วกันนะ ดูกันเองแล้วกันนะ เนี่ย เนี่ย แล้วก็ เนี่ย แล้วก็ เนี่ย นะครับ ข้อ ก็มีแค่นี้ ไม่รู้รีวิวอะไรอ่ะ กล่องมันมีแค่นี้จริงๆ เปิดนี้ออกมา อย่าเปิดเลยนะ มีแค่นี้ เนี่ย แล้วก็เนี่ย นี่คือกล่องครับ ก็อย่าไปสนใจมันมากครับ กล่องมีเท่านี้ แต่ว่าตัวเลนส์คุณภาพก็โอเคแล้วนะครับ อ่ะ โอเค กล่องผ่านไปครับ เลนส์ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้การถ่ายวิดีโอรีวิวสินค้าก็ให้ดูไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูการถ่ายรูป รูปที่ได้ bokeh ที่ได้จากเลนส์ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็การถ่ายวิดีโอแบบสนุกสนุกสนานนะครับ ในสไตล์ของ FM Family นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างก็ลองไปดูกันนะครับ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ ไปเจอกันในส่วนของ part ถ่ายรูปกันไปโอเคครับ ก็มาดูใน part ของรูปภาพกันนะครับว่าเจ้า เอ พี เอส ซี Sony สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าภาพมันจะเป็นยังไงนะฮะ ไปดูหน้าจอ ดูหน้าจอสิ ดูหน้าจอสิ หน้าจอ อ่ะ นะครับ ก็มาดูในส่วนของหน้าจอกันนะครับ อันนี้รูปลูกสาวผมนะครับ ไอ เอส โอ ร้อยนะครับ speed ที่ หนึ่งทับสามร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ bokeh ข้างหลังได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าถ่ายใกล้นะครับ ถ่ายสไตล์ portrait นะครับ ครึ่งตัวนะฮะ สามสิบห้า มิล หลังก็ละลายสวยงามนะครับ แต่ว่าแม่งไม่คม ไม่คมครับ บอกเลยว่าไม่คม มันออกมาภาพมันแบบนวลนวลนุนนุนนะฮะ มัน มันเหมือนจะเข้าหรือไม่เข้า มัน บอกไม่ถูกนะฮะ ก็แต่ปัญหาตรงนี้มันมันปรับแก้กันได้ด้วยซอฟต์แวร์นะครับ แต่ว่า ถามว่าถ้าสมมติว่ามันคมกว่านี้มันก็จะยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันได้ขนาดนี้ก็เลนส์ราคาหลักหมื่น high-end ของเขาก็นู่นนะครับ สี่ห้าหมื่นนะฮะ ซึ่งหมื่นกว่าๆเขาจะไปสนใจอะไรครับ ใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็จะไปสนใจพวก สี่หมื่น ห้าหมื่น อยู่แล้วนะครับ เลนส์ high-end ของเขานะครับ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัว G นะฮะ ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วครับสำหรับเลนส์เริ่มต้นของ Sony นะ <laughs> บอกได้เลยครับว่าไม่คม แต่ว่า bokeh ก็โอเคทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ภาพสวยงามโฟกัสเร็ว ดีหมดทุกอย่างยกเว้นไม่คม ดีหมดทุกอย่างแต่ยกเว้นไม่คมแค่นั้นเองนะครับ ดีหมดทุกอย่างยกเว้นไม่คม ไม่รู้ทำไมมันคมมันหายไปไหน หรือว่าไปปรับอย่างอื่นนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็ดีด้วยนะครับ ที่ว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ย มันก็ช่วยในส่วนของกันสั่นด้วยนะครับ ทั้งตัวเลนส์แล้วก็ตัว body แต่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่า มันจะ Duo ไหม Duo ไอ โอ เอส ใน ไอ เอส หรือเปล่านะครับ Duo ไอ เอส หรือเปล่านะ ก็จริงๆ ถ้าสมมติว่ามันเป็น Duo ก็ดีนะครับ คือช่วยกันเหมือนของพานานะครับ ทั้งเลนส์ทั้งตัวกล้องช่วยกัน มันก็จะยิ่งทำให้ ภาพนั้นนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า Sony เนี่ยทำมาให้มันเป็นแบบช่วยกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวเลนส์ตัวนี้ก็จะมี โอ เอส เอส อยู่แล้วนะครับ แต่ของ พานาก็จะมี โอ เอส เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะช่วยกันนะ แต่ว่าไม่รู้ Sony เขาจะคุยกันหรือเปล่า ก็อยากให้เขาคุยกันบ้างนะครับ จะได้ช่วยกันในส่วนของรูปภาพ แต่ก็ได้ระดับหนึ่งก็โอเคนะครับ จากกล้องนะฮะ จากตัวกล้อง เอ หกพันห้าร้อย นะครับ โฟกัสเร็วครับ พวกภาพพวกภาพนะฮะ เนี่ย แต่สีมันสวยนะครับ สีมันสวยอุ่นดี สีสไตล์อุ่น สไตล์ ถ้ามือหมุนก็เปรียบได้เหมือนกับกาซินดาเลย เทียบเท่า เทียบเท่า เอา เอากาซินดามาเทียบเท่านะครับ เอากาซินดามาเทียบเท่านะ ก็ สีออกละมุนละมุนสวยงามนะครับ สวยงามดี bokeh ก็กลมดีนะฮะ bokeh ก็ใช้ได้นะครับ เอามาให้ดูเท่านี้แล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะวัดค่าอะไรมากมายนะครับ เปิดที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด บ้าง เปิดที่ เอฟ สอง บ้างนะครับ ก็ตามสไตล์กันไป มือใหม่อย่างเราๆนะครับ อย่างผมด้วยก็คือดูแค่ว่าคม ดูแค่ว่า bokeh เป็นยังไงนะครับ แค่นี้แหละมั้ง สีผิวด้วยนะครับ ว่ามันตุ่น มันอุ่น มันอะไร ก็ตามสไตล์นะครับ อย่างที่เกริ่นไว้นะฮะว่า Sony ราคาหมื่น หมื่นต้นๆ หมื่นกลางๆ ก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วแหละนะ นะ นะ ไม่ต้องพูดถึงค่ายอื่นเขานะครับ เท่านี้แล้วกัน ในส่วนของ รูปภาพนะครับ ผ่านรูปภาพเรียบร้อยครับ มาไว มาไวไปไวฮะ ถัดไปก็ไปดูในส่วนของการอัดวิดีโอลูกสาวผมด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวเลนส์ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ ถ้าถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย ภาพมันก็ ดีแน่นอน โฟกัสปั๊บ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 เลย ไปดูกันครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันไหม Sony เอ พี เอส ซี สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ สำหรับผมก็ถ้าสมมติไม่ได้เอามาถ่ายรูป แน่นอนครับ ผมไม่ได้เอามาถ่ายรูป <laughs> ผมเอามาถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์แน่นอนครับ ซึ่งในระดับของ Full เอช ดี นะครับ ไม่ต้องคมอะไรมากนะครับ ก็อย่าให้เห็นสีผิวสีเนียนๆของผมเยอะเท่านั้นเองนะฮะ เป็นอะไรที่น่าเนียน <laughs> นะครับ ถ้าสมมติว่าเอามาวิดีโอแน่นอนครับ ดีมากนะครับสำหรับ Sony อยู่แล้วนะครับ Sony ต้องสายวิดีโอนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเอามาถ่ายรูปเนี่ย ความคมก็ยังสู้ค่ายอื่นไม่ได้นะครับ เอาแค่ความคมนะครับ ไม่ได้วัดตรงอื่นเลยนะ เอาวัดแค่ความคม สู้ค่ายอื่นไม่ได้ครับ สู้ค่ายอื่นไม่ได้จริงๆครับ ก็ลองไปตัดสินใจดูครับว่าใครจะซื้อตัวนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าถามว่าตัวอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ที่เอามา มา มาใช้กับตัวนี้ในราคาเท่านี้นะครับ ไปตัดสินใจกันดู แต่ว่าผมว่าก็ควรจะซื้ออะ ถ้าสมมติว่าเอาจริงๆนะครับ ก็ซื้อไปเถอะครับ เรื่องความคมก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากมายนะ ก็มาปรับเอาในโปรแกรมกันอีกทีนึงก็ได้นะครับ คลิปนี้ถ้ามัวชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดเลิฟ <laughs> ใช่ ถ้าสมมติว่าใครต้องอยากจะ subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืม subscribe ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากจะพูดคุยนะครับ ก็ด้านล่างได้เลยครับ ด้านล่างนะครับ ตรงรายละเอียดนะครับ ผมมีแฟนเพจไว้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมนายวิสุทธ์ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ติดึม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 